สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เขาอยากบอกอะไรกับคุณมากที่สุดในตอนนี้เวลานี้ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ คนที่คุณนึกถึงเนี่ยค่ะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณมากที่สุดในตอนนี้เวลานี้ เขาอยากบอกอะไรคุณ คนที่คุณนึกถึง เรามาดูกันค่ะ เปิดไพ่ดูกันว่า เขาอยากบอกอะไรกับคุณมากที่สุดในตอนนี้เวลานี้ คนที่คุณนึกถึง พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ เขานิ่ง เขาพัก เรียกว่าเขาพักผ่อน คิด แล้วเขาอยากปกป้องคุ้มครองคุณ ดูเขานิ่ง เขาอยากบอกว่าเขานิ่ง เขาพักเหนื่อย พักผ่อน มีความสุขดี ความสุข เทพพระพุทธ เขาสับสนลังเล อืม พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทร ความทุกข์ เรียกร้องหาคุณ เทพพระอาทิตย์ การเริ่มต้นใหม่ สัจธรรม แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ ว่าสัจธรรมทุกอย่าง วัฏฏะสงสาร ชีวิตเป็นไปตามกฎแห่งกรรม อยู่ที่การกระทำ เขาอยากบอกอะไรกับคุณมากที่สุด แต่คนที่คุณนึกถึง แล้วเขาพัก เขาพักผ่อน เขานิ่ง เขาสบายดี เขาอยากดูแลห่วงใยคุณ แต่เขาทำอะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่าไปสรุปดูนิ่ง ดูคิดได้แต่คิด ยังบอก เขาเรียกร้อง อ้อนวอน ขอร้อง ร้องขอที่จะมีคุณอยู่ใกล้ๆ ดูเหมือนคุณกับเขาจะไกลกันห่างกัน เขาก็นิ่งเหนื่อย คิดตัดสินใจ เขาเทพพระอาทิตย์ต้องการมีคุณอยู่ใกล้ๆคุณ ต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคของเขาเริ่มต้นคิดลงมือต่อสู้ฝ่าฟัน เขาคิดถึงคุณนะคะ เขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณเรียกร้องร้อง เรียกร้องเรียกหาคุณอยากอยู่ใกล้คุณ คุณกับเขาแตกต่างกัน อยู่ไกลกันห่างกัน เขาทุกข์เรื่องของคุณ เขาอยากบอกว่าเขาทุกข์ เขากำลังทุกข์นะตอนนี้ เกิดขึ้นกับเขา เขาอยากบอกว่าเขาทุกข์ อ้อนวอนให้คุณมาอยู่ใกล้ๆ เรียกหาคุณเนี่ยค่ะ เพราะเป็นนี้การเรียกหาอ้อนวอน ความแตกต่าง ความนิ่ง ความไกล ความห่าง เหมือนยาก ความไกลกันมาก ยากที่จะอยู่ไกลกัน เขาดูเขานิ่ง เขาบอกว่าเขานิ่ง เขาพัก แต่เขาก็คิดถึงคุณ เขาก็มีแต่คุณ เขากลัวคุณเปลี่ยนใจ เพราะดูคุณอ่อนไหวสับสนลังเล แล้วคุณไม่มั่นใจกับเขา คุณขี้กลัวและตื่นตกใจง่าย คำว่าคุณตกใจง่าย ตื่นเต้นตกใจง่าย กลัว แล้วคุณกับเขาก็อิสระ แล้วคุณมีเสน่ห์ ช่างพูด ช่างเจรจา ดูน่ารัก มนุษยสัมพันธ์ดี มีคนมารักมาชอบ ใคร ใครเห็นใครก็รักนะคะ เขาก็กลัว กลัวคุณเปลี่ยนใจ เพราะทุกอย่างยังทำอะไรไม่ได้นะคะ สัจธรรม ยังไกล ยังห่าง ยังแตกต่าง ยังต้องปรับตัว ยังมีปัญหา เขาอยากบอกกับคุณนะคะ กลัวคุณเปลี่ยนใจ แล้วเขาบอกว่าเขาเรียกร้อง ร้องขอ ร้องให้มีคุณ เขาทุกข์เรื่องของคุณนะคะ เขาจะบอกเขายังทุกข์ ทุกข์วิตกกังวล เพราะยังไม่เป็นดังที่คิด ทุกข์มากด้วยค่ะ ไพ่แบบนี้ พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทร เหมือน เหมือนเรียกร้อง เรียกหา อกจะแตก นะ พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทร ความแตกต่าง ความไกลความห่างแล้วทุกข์นะคะ แต่เขาก็จะเอาชนะอุปสรรค มีอุปสรรคปัญหาเขาก็จะไม่ยอมแพ้ มีพลังเนี่ยค่ะ ต่อสู้ คิด ริเริ่มต้องการความสำเร็จสมหวังเพื่อที่จะมีคุณ เขาอยากบอกอะไรกับคุณมากที่สุดตอนนี้เนี่ยค่ะ เขาอยากบอก เขาเรียกหาคุณ เขาทุกข์วิตกกังวล ทุกอย่างก็ยังทำอะไรไม่ได้ ยังอยู่ในใจ รักอยู่ในใจ ยังนิ่ง เพราะใบนี้ยังนิ่ง ยังพักอยู่นะคะ นี่ใบแรกมาก็พัก ยังนิ่ง เขา เขาทำอะไรไม่ได้ ทุกอย่างไม่เป็นดังที่คิด แต่คุณก็อยู่ในใจเขา เขารักคุณ มีคุณอยู่ในใจ ท้าววิรูปักษ์ ค้นหาทางออก การนิ่งคิดพิจารณา นิ่ง นิ่ง แต่เขาคิดค้นหาทางออก แก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้น เฉลิมฉลอง การแต่งงานนะคะ ความสำเร็จอยากอยู่ใกล้ชิดคุณ คุณน่ารัก สดใส อยู่ใกล้คุณมีความสุข เหมือนอยู่ท่ามกลางดอกไม้นานาพันธุ์ เหมือนอยู่สวนดอกไม้ สุขสดชื่นสบายใจ เขาเรียกร้องอยากอยู่ใกล้คุณ พระพิรุณนะคะความร่มเย็น ร่มรื่น ความสุข ความสำเร็จ แต่เขาก็จะคิด ใช้เวลา เขาบอกว่าต้องใช้เวลา เพื่อจะได้อยู่ใกล้คุณ เขาจะใช้ความมานะพยายามต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค หนุมาน ได้เริ่มลงมือ พระนางเบญจกัลยาณี คุณน่ารัก จิตใจดีมีเมตตาอ่อนโยนอยากอยู่ใกล้คุณนะคะ เขาทุกข์วิตกกังวล แล้วเขาอยากบอกว่าทุกอย่างยังนิ่งไม่เป็นดังที่เขาคิดเขาต้องการ เขาเรียกร้อง ร้องขอร้อง แต่ต้องการไว้ก็ยังเป็นไปตาม กฎแห่งกรรมการกระทำยังไม่สมหวังอย่างที่เขาคิดเขาต้องการที่อยากอยู่ใกล้คุณมีความสุข ใบสรุปก็ยังต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค แต่เขาก็จะไม่ยอมแพ้ มีคุณ ใจเขาก็ยังมีคุณ เขาคิดถึงแต่คุณนะคะ เขาอยากบอกว่าเขาคิดถึงคุณ คิดถึง ใบนี้คิดคิดแต่เรื่องความรัก คิดถึง ปรับปรุงตัวเอง เขาอยากบอกอะไรกับคุณมากที่สุดคนที่คุณนึกถึงอยู่เนี่ยค่ะ เขาอยากบอกคุณ เขาคิดถึงคุณตลอดเวลา เรียกร้องเรียกหาคุณ แต่ก็ยังอยู่ในช่วงที่ต้องต่อสู้แก้ไขปัญหาด้วยนะคะ พอนั่งอยู่กับปัญหานั่งเนี่ยค่ะ คิดตึกตองใคร่ครวญ เขาเป็นคนมีพลังจิตที่เข้มแข็ง แต่คนที่คุณถามถึงเนี่ยค่ะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ อยากบอกเนี่ยค่ะ รักคุณ คิดถึงคุณ คุณอยู่ในใจเขา เขาคิดถึงแต่คุณ อยากแต่งงานกับคุณ การเฉลิมฉลองความสุขความสำเร็จ เรียกร้องคุณอยู่ใกล้ๆ ไพ่ออราเคิลรักบอก ด้วยค่ะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณมากที่สุด คนที่คุณนึกถึงอยู่เนี่ยค่ะ อยากบอกอะไร มาง้อ มาอยู่ใกล้คุณนะคะ พูดคุยกับคุณ คุณงอน น่ารัก ง้อง้องอนงอนกัน อยากมาง้อคุณ อยู่ใกล้คุณ พูดคุยกับคุณ มีความสุข เขาอยากมาหาคุณ อยากอยู่ใกล้คุณ คุณอยู่ในใจเขา ถึงอยู่ไกลอยู่ห่างกัน ความสุขอยู่ในใจ เขาก็มีคุณ คุณอยู่ในใจของเขา เขามีความสุขที่มีคุณอยู่ในใจ ถึงจะไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ อันนี้กีดขวางขวางกั้น ยังมีปัญหาที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟัน มีสิ่งกีดขวางขวางกั้นระหว่างคุณกับเขา ยังไม่เป็นดังที่คิดที่ต้องการ เขาอยากอยู่ใกล้คุณนะคะ ต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค เขาหวังไว้จะมีคุณมาเป็นคู่ การให้อภัย ต้องการให้คุณให้อภัย ให้อภัยกัน ไม่ต้องการให้เอาปัญหามาทับถมให้เข้าใจกัน รัก รักไม่ได้ ก็เหมือนยังไม่เป็นดังที่คิดที่ต้องการไว้นะคะเนี่ย เพราะเขาอยากอยู่ใกล้คุณ อยากพูดอยากคุย แต่ก็ต้องการก็ยังทำอะไรไม่ได้ ยังรอ ต้องรอ เพราะทุกอย่างยัง ยังไม่ได้ดังที่เขาคิดไว้ นะ เพราะยังมีอุปสรรคต้องแก้ไข ต้องการให้อภัย ไม่ให้เอาปัญหามาทับถม แล้วเขาก็ยังบอกว่าคุณอยู่ในใจเขา เขามีความสุขที่มีคุณ คืนเข้าหอพูดคุย ปรึกษาการใช้ชีวิต เขาอยากพูดอยากคุยอยากอยู่ใกล้คุณ ต้องการจะพูดคุยกับคุณปรึกษาในเรื่องการใช้ชีวิต การงาน การเงิน วางแผนชีวิต ครอบครัวไปด้วยกันนะคะ มีความสุข อยากอยู่ใกล้คุณ แต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ เขาบอกว่ายังเป็นไม่ได้ดังที่คิด แต่เขาคิดก็มีคุณ วางแผนชีวิตไปด้วยกัน เฝ้าดูแล เขาอยากดูแลห่วงใยคุณ อยากอยู่ใกล้คุณ อ้าว เขามีคุณ คอยห่วงคุณอยู่ แต่คุณก็อยู่ในใจเขา ถึงมี มีอุปสรรคปัญหา เขาก็อยากอยู่ใกล้คุณ แก้ไขฝ่าฟัน เฝ้าห่วงใย อยากดูแลคุณ ให้คุณดูแลเขา มีเคมีต่อกันนะคะ คุณมีเคมีต่อเขา มีใจให้คุณ เขามีใจให้คุณ รักแรกพบ ไม่พูดก็เข้าใจกัน ถึงอยู่ไกลกัน ห่างกัน มีสิ่งปัญหากีดขวาง ขวางกั้น แต่เขาก็มีใจให้คุณ อยากให้คุณมีใจให้เขา มีเคมีต่อกันนี่ค่ะ เขาอยากบอกคุณ ในใจเขามีแต่คุณ มีกันในวันที่ลำบาก เขายังมีคุณ เมื่อเหมือนคุณบางคนบางท่านที่เคยใช้ชีวิตด้วยกัน ช่วยเหลือกันลำบากมาด้วยกัน เขาก็ยังมีคุณ หรือไม่ตอนนี้คุณกับเขา เขาลำบาก เขาก็มีคุณเป็นกำลังใจ หรือคุณเพิ่งพบกัน ยังไม่ใช้ชีวิตด้วยกันนะคะ ไม่ว่าอยู่ในสถานการณ์ไหน เขามีคุณอยู่ในใจเขาเนี่ยค่ะ เขาลำบากก็มีคุณเป็นกำลังใจให้เขา ต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค ทุกข์ยากลำบากแค่ไหนเขาก็จะต่อสู้ฝ่าฟัน เพราะมีคุณ ไม่ว่าจะลำบากจะทุกข์จะสุขหรือลำบาก ก็มีคุณเป็นกำลังใจ คุณอยู่ในใจเขา เฝ้ามอง เขาอยากบอกว่าเขาเฝ้ามองคุณอยู่ ถึงจะทำอะไรไม่ได้ ยังไกลกันห่างกันยังมีปัญหา เขาก็เฝ้ามองคุณอยู่ เขาห่วงคุณ การพูดคุยมีคุณเป็นคู่ ปลูกสร้างครอบครัว สร้างต้นรักไปด้วยกันเนี่ยค่ะ ปลูกต้นรัก สร้างครอบครัว มีคุณเป็นคู่ เขาห่วงคุณ เป็นแฟนคลับ เขาติดตามชีวิตคุณอยู่ เสน่ห์แรง เขาบอกว่าคิดถึงนะครับ คิดถึงนะคะ คุณน่ารักจังครับ น่ารักจังค่ะ ไม่ใช่เหตุบังเอิญที่คุณกับเขามาเจอกัน เป็นเหมือนพรหมลิขิต แล้วก็เป็นคู่กัน คุณกับเขาเป็นคู่กัน รักในโลกเสมือน เขาก็รักคุณ ถึงอยู่ไกลกันห่างกัน คุณก็อยู่ในโลกเสมือน อยู่ในฝัน เขารักคุณ คุณเป็นคู่ของเขา